สวัสดีค่ะพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาแล้วค่ะ คลิปที่จะพาทุกคนไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์นอนกันค่ะทริปนี้เราเลือกไปกางเต็นท์ที่ ลานบายอนท่าไทรค่ะ อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ใกล้ถึงร้านแล้วแวะซื้อน้ำกัน ตรงข้ามมีทุเรียนด้วย มีร้านส้มตำ แล้วก็อันนั้น ตันมองไม่เห็นนะ ลูกชิ้นทอดหรือเปล่า ตายแล้วเรา
มี
นี่มีส้มตำกับ
ส้มตำ
ไส้กรอกอีสานว้าวเข้ากันมาก
ไงบายอน
ใช่ เลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด โอ้อันนี้เหมือนอยู่ภาคใต้เลย เหมือนขับรถอยู่ใต้เลย ชลบุรีมันเป็นแบบสีเขียวๆเนาะแบบ มันเป็นจังหวัดแบบสีเขียวอะมองไปทางไหนมันก็เป็นเขียว
รถเยอะจัง มาคาเฟ่กันเหรอ
ๆใช่ ส่วนมากจะมาคาเฟ่ อันนี้น่าจะเป็นบ้านพักนะ
อืมเอารถเข้ามาอย่างนี้เลยลานกลางเต็นท์
อ๋อ
จำได้
นี่คาเฟ่โอ้โหคาเฟ่โคตรดีเลย
นี่แหละที่จอดรถ
ไปแล้วถึงแล้ว หมาน้อย ร่มรื่นมากเลย เดินเลือก ที่กลางกัน
มานี่มานี่
เดินเลือกลางกัน
วิ่งนะ
อ่า
เดี๋ยวจะมาดูก่อน ได้ครับขอบคุณครับ ตรงนู้นน่ะสวย
สวยอ๋อที่เนี่ยเขาเคยแชร์ไว้อยู่ ที่เขาอยากมาเพราะมันมีต้นไผ่นี่แหละ มันเข้ากับเต็นท์เลนนี่เรา ร่มรื่นมาก ค่ะนี่ไงแม่น้ำ
แต่จริงๆตรงนู้นก็ดีนะ
เออใช่ มีต้นไผ่อะ เออ งั้นจองตรงนี้ไปก็ได้
มีพักด้วย ไม่งั้นก็ต้องตรงนู้น
ไม่ ตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ใกล้คนไป เราแบบ introvert มีแค่ตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหมโอเค
อืม
งั้นก็เอาตรงเมื่อกี้แหละที่เราบอก ไปขนของเลย
ไม่ดูตรงนี้หน่อยใช่ไหม
อ่ะเดินไปดูหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเสียใจทีหลัง
โหตรงนี้มันเปียก
โอ้ใกล้คนด้วยไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินมาแบบเล่นน้ำกันอย่างเงี้ย
ๆอืม ดีสุดคือบนนี้เลยแต่ว่าพื้นอะพื้นอะดีสุดบนเนี้ย
ใช่แต่มันใกล้คน
ตะกร้าอยู่ไหน
เราไม่อยากเราไม่ต้องการสังคม ไป
เนี่ยที่ที่ฮิตคือตรงนั้น
อ่ะงั้นเดินไปดูหน่อย
อืม
เดี๋ยวเสียใจ <laughs> ตอนกลางเสร็จ
คน
อืมอืมส่วนเนาะ
ตรงนี้เรานั่งแล้วเราก็ ข้างหลังมีคนเห็นเราเต็มเลย
ไม่ใช่เหรอ หมาเรามันจะวิ่งไปหาเขา ไป รถเข็นใช้สองคันได้ปะ
ไม่ได้เขาเอามาให้คนเดียว ที่เราคอยดูหมาหน่อยนะ
มานี่ตะกร้ามานี่มานี่ ตะกร้า ตะกร้ามานี่ กลับเสร็จแล้วค่ะ อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จแล้ว เป่าแค่ที่นอนก็อยู่ได้ละ อยู่คืนเดียว ของไม่ต้องเยอะมาก ของไม่ต้องเยอะมากแต่ก็เยอะอยู่ดี ถ้าลืมบอกว่าเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็กางได้แล้วก็เอารถมาจอดได้ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ พนักงานเขามาบอกแล้วว่า เอารถขับขึ้น บนหญ้าได้เลย นอนอย่างนี้ก็ได้มันฟูหรอก แล้วมันดูน่านอนด้วย คะ ข้าวที่รัก ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟตรงนู้นหน่อย
ครบแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ ต้องก่อนนะแป๊บหนึ่ง
พักกินข้าวกันเรา สั่งอาหารที่คาเฟ่ นี่ พี่เขามาเสิร์ฟถึงเต็นท์เลย น่ากินมาก เมนูแรกคือกะเพราทะเล เมนูที่สองกะเพราหมูสับไข่ดาว และนี่ส้มตำ กลิ่นปลาร้าหอมโชยมามาก ไป โซยกันก่อนเรา คนกลางเต็นท์หิวมาก กินกินเราจะได้กางต่อ ตอนนี้กี่โมงนะที่รักตอนเนี้ย
สามโมงแปดนาที
ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วสามโมงแปดนาทีแล้วก็ นั่งกินลม มีแดดออกด้วยนิดนึง เย็นมากค่ะ มากางตรงเนี้ย เย็นจริงๆ เวลาลมพัดมาแล้วแบบ เย็นนะไม่ร้อนเลย หมอนไม่เข้ากับเต็นท์เลย <laughs> ไม่เข้ากับธีมอะไรทั้งนั้น นี่ นี่นี่ฟังเสียง ฟังเสียง ลม เดี๋ยวไว้เจอกันตอน
เรื่องในน้ำอะกินน้ำสิ
เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินเล่นรอบๆลาน ป่ะทุกคนเดี๋ยวตาลจะพาไปซื้อเครื่องดื่มลืมก็จะขับไปซื้อตรง ร้านป้าเมื่อกี้ที่ซื้อน้ำอะค่ะ
อย่ามาลูกมา
เนี่ยตรงนี้เงียบสงบ แล้วก็เย็นด้วยลมเย็น นี่อันนี้เต็นท์ตาลใช่ไหมห้องน้ำอยู่ นี่เนอะ ตรงนู้นนี่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำ ไปไปพี่เจมส์ขึ้นรถ
เดี๋ยวมา ไปนี้
ไปไปขึ้นรถ นั่นไงบ้านเรา คุณปิ๊งเห็นไหมคะ นั่นบ้านเราเหรอจ๊ะ
หมายถึงจับไว้ด้วยนะเดี๋ยวตก
อืม ชมวิวข้างทางกับตะกร้า เจอแล้วค่ะ ขับออกมาจากลานประมาณ เกือบโลไหม
โลไม่เกินสองโล
ไม่เกินสองโลนี่ เจอซ้ายมือเลยร้านของชำ
โอ้ของเต็มเลย
มีทุกอย่างเลย มียันเสื้อผ้า มียันกล่องโฟม ได้แล้ว มา โอ้มาม่า ไป กับลานไม่ลืมเลยนะ
ไม่เลย
ไป เข้าเต็นท์เข้าบ้านลูกไป เข้าบ้าน ไปที่รักเรียกมันไป
มาลูก เตรียมพับมา
แต่ ไป มองจากมุมในเต็นท์นี่ สบายตามาก โอ้โหนอนท่ามกลางธรรมชาติของแท้ ใช่ไหมพี่ตุ่น เย็นนะลูกไม่ร้อนเลย ไปทุกคนเดี๋ยวตาลพาไปเข้าห้องน้ำจะได้รีวิวห้องน้ำไปด้วย นี่อันนี้เดินไปพร้อมกันเลยจากเต็นท์นั้น ไม่ไกลแล้วก็ไม่ได้ไกลมากค่ะไม่ได้ไกลแบบทรมาน เดินลัดไปตรงนี้ได้ลัดทุ่งไปตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้นะคะ นี่เป็นหญ้า แต่ถ้ากางกับตาลก็จะนี่ดูปังกอนอนในป่า ไป เดินไปกัน ตรงนี้คาเฟ่ ตรงนี้ห้องน้ำ ฝั่งโน้นก็บ้านพัก ทอยเล็ต เป็นรองเท้า อันนี้ห้องน้ำ หนึ่งสามหนึ่งสอง ตรงทำกาแฟสดกินกัน บาริสต้าเรากำลัง รังสรรค์เลย
แต่ว่าจะทำอเมริกาโน่ ทำยังไงไม่ให้หกเนี่ย
นี้แหละ นักรบย่อมมีบาดแผลชงกาแฟย่อมมีหก
<laughs> มีเกิน ที่ถ้วยอย่างนี้มันยังไงเนี่ย
ที่รักใส่เยอะน้ำเยอะไปไงต้องแบบใส่เผื่อที่ตอนที่มันเดือดด้วย ไรกินได้ จะได้มีกลิ่นกาแฟติด
เข้มไปต้องเติมน้ำ
จิบกาแฟริมน้ำ
อันนี้อร่อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ลองไหม
โอ้โอ้เย็นว่ะ โอ้ ไหลแรงมากเลย ตอนมาถึงไม่ได้แรงขนาดเนี้ย ไปดิ ไปแล้วโอ้ไหลแรง ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน ทุกคนคะเดี๋ยวตอนเย็นตาลพาเดินเล่นรอบๆลาน นี่เริ่มกันจากตรงนี้เลย จากโซนต้นไผ่ นี่ริมน้ำ ตรงนี้ก็กางได้ รถจอดได้รถขึ้นได้ ส่วนตรงนี้ริมน้ำทั้งหมดเลยรถลงไม่ได้ค่ะ แต่โซนนี้น่าจะรถบ้านก็จอดได้ <laughs> ตรงนี้คาเฟ่ คาเฟ่ห้องน้ำบ้านพัก ที่ทิ้งขยะก็อยู่ตรงนี้ค่ะใกล้ๆไม่ไกลมาก แล้วก็ตรงนี้โซนร้านล้างจานตรงนี้ก็น้ำสวยนะ มีสะพานด้วยอ่ะ โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ ต้นไทร ต้นไม้เยอะมากเลย โห นี่ โหน้ำสวยทุกที่เลยนะ น้ำใสใจจริงอันนี้คาเฟ่ค่ะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นโซนนั่ง ชิลมากคาเฟ่ที่นี่ ยังไม่เคยไปนั่งหรอก มองแค่มองก็รู้แล้วว่าชิล อันนี้เขาเก็บเหรอคะ ห้าโมงเอ้ยหกโมงแล้ว
กรุณาถอดรองเท้า
ตอนเด็กๆเพื่อนเขาครูใช้มันเขียนกรุณาถอดรองเท้าก่อนขึ้นบันไดมันไปเขียนมันใช้มันไม่ใช่ถอดถุงมันไปใช้ถอดอาหาร <laughs> กรุณาทอดรองเท้าแล้วครูก็ถามมันว่าแล้วไหนละกระทะมันก็จะร้องไห้ <laughs> เหมือนมันผิดมาก ขึ้นไปได้เหรอ โอ้ สวยอ่ะ
พี่ก้า
โอ้ชิวเนาะ อย่างชิวเลย
มานี่ลูก หรือเขาให้แบบเดิน
อันนี้น่าจะนั่งได้หรือเปล่า
ตั้ง
แบบมีโต๊ะเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นหรือเปล่า
ก็มีปลั๊กด้วยมีอะไรด้วย
อืม ลมเลื่อนชิลอะ feel เหมือนแม่กำปองอะที่รักว่าปะ
อืมถึงผมจะไม่เคยไปก็
อ้าวเหรอ
แต่ก็แต่ถ้าตรงเนี้ยเหมือน
อืมเหมือนเหมือนแม่กำปองเลย เขาเคยไปครั้งเดียว แบบนี้แหละไม่ต้องไปหรอกแม่กำปองมานี่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยจ้าจ้ามานี่ลูก
จะเป็นอะไร
จับไว้ ดูดิ
ตะกร้ามันเห็นมันเห็นสัตว์ปีกไม่ได้ใจเย็นตะกร้า
ดูดิ ไม่เอาลูก
บ้านเขานะ บ้านไก่นะไม่ใช่บ้านหนูนะ เขาไปฟ้องแม่เขาไล่เราออกนะ
ไม่เอานะไม่เอานะ
ไก่เดินไปฟ้องแม่ละ
เวรแล้ว
แม่จ๋ามันจะกัดฉัน
ตะกร้าไม่ไปไม่ไปอันตรายก็จับไว้ก่อน
เตรียมครับ แม่ถ่ายรูปให้ พี่เทียม กระเทียม นั่งลงเก่งมาก ไปแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านกัน ใช้คำว่ากลับบ้าน มีจักรยานด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันตอนดึกเลยนะคะ มาจ้ะมื้อดึก กี่โมงละ อ่า สองทุ่มสี่สิบเอ็ด กินวันนี้กินหม่าล่ากันชาบูหม่าล่า เดี๋ยวตามถ่าย ลาน ตอนกลางคืนให้ดูนี่ เปิดไฟแล้วสวย มีเพื่อนมากางด้วยเต็นท์หนึ่งอยู่ต้องอยู่ฝั่งโน้นนะคะเขาข้ามสะพานไป ริมแม่น้ำฝั่งโน้นต้องพูดเบาๆหน่อย ไปเดี๋ยวไปทำชาบูกินกัน คืนนี้ไม่เหงามีเพื่อนแล้ว เปิดโคมคำแรก ว้าว น้ำจิ้มเด็ดมาก อืม อร่อย นี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของตาล ใส่น้ำมันหม่าล่าด้วย ฉ่ำจิ้มเด็ดๆ อืมดีมาก อร่อย เป็นไงอร่อยไหมเผ็ดเกินไปปะ
<laughs>
โอ้เผ็ดใช่ไหม
กินไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยกหม้อ
ใช่ไหม
เออมันเป็นพริกแบบของจีน
พริกแบบหลายชนิดใช่ไหม
ไม่เป็นพริกพันจอจี้อะไรไม่รู้ของจีนน่ะมันจะทำให้เผ็ดชา คำว่าหม่าล่าก็คือเผ็ดร้อนนั่นแหละ เฮ้ยแล้วก็
มันเอาไปเผานี่ปะ
ไม่รู้เขาทำมายังไงในน้ำเขา
อืม
แต่อบเขาเคยซื้อแบบอบแห้งมาใส่น้ำซุปมันก็เผ็ดมันก็ชาเหมือนกันมันทำให้ลิ้นชามันจะเป็นเผ็ดชาแหละแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจี๊ดเหมือนพริกบ้านเรา อันนี้หม้อเด็กค่ะ <laughs> หมาล่าเด็ก อันนี้หมาล่าผู้ใหญ่โอ้คนละสีเลย
อืม
<laughs> แต่ก็แซ่บ กินโชว์สักสามสิบคำหน่อย
อืม
เผ็ดไหมหม้อเนี้ย
ก็เผ็ดแต่ว่ากินได้เผ็ดแบบกินไหวอ่ะ
ไม่ได้หนักเหมือนอันนั้นใช่ไหม
อืมไม่โหอันนั้นไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวพวกเรากินกันก่อนแป๊บนึงนะคะ มาผู้เฝ้ารอ คืนนี้ฝันดีนะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะแบบ เก็บของแล้วก็ กลับบ้านเลยนี่นอนมา bye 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 กล้อง กระเทียมด้วย <laughs> bye bye สิบโมงเก็บจะเสร็จแล้ววันนี้เก็บแป๊บเดียวเต็นท์น้อย เต็นท์เล็กเต็นท์น้อย ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาขยะไปทิ้ง แล้วก็กลับได้เลย เช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ว้าว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับบ้านเรา สวัสดีค่ะ พี่ตด
ไปแล้วนะคะทริปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าทริปหน้าลานหน้าค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย